ใช้วิธีการงัดครับ งัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้น
เอา เอาเริ่ม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับช่องมีซะป๊ะนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศของฤดูหนาวแล้วนะครับปลายปลายเดือนตุลาคมเนาะช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าเดือนพฤศจิกาเนี่ยลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับหลังจากที่ฝนเพิ่งจะหยุดไปเมื่อวานเนาะแต่วันนี้ก็ยังมีประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นเนาะก็มีแดดน้อยๆแล้วก็มีมืดครึ้มเป็นบางครั้งนะครับสลับไปสลับมา จำได้ก็ครับว่าคลิปหนึ่งที่ผมพาไปดูการสร้างห้องน้ำที่สำนักไว้นะครับ ที่บริเวณใกล้ๆชายป่าเนาะแล้วก็ทีนี้ผมมีความคิดว่า ผมจะสร้างเป็นกระท่อมเอาไว้นอนนะครับผมแล้วก็มันจะต้องรื้อเอาต้นกล้วยออกหลายก่อนะครับรื้อต้นกล้วยออกแล้วก็มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นไผ่ลืมแล้งที่เราใช้กินหน่อไม้ทุกครั้งเนี่ยผมได้ย้ายกิ่งของมันนะกิ่งพันธุ์เนี่ยไปปลูกไว้ที่อื่นสองกิ่งตอนนี้ก็เจริญเติบโตแล้วนะครับก็เลยจะรื้อเอาต้นต้นแม่ต้นใหญ่เนี่ยออกเพื่อจะทำกระท่อมนะครับแต่การเอาต่อไผ่ออกหรือว่าโคนมันเนี่ยออกยากมากๆนะครับคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเพื่อจะใช้วิธีเอาออกแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับบริเวณนี้จะทำเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับคุณผู้ชมบริเวณนี้นะ จะปลูกกระท่อมผมรื้อต้นกล้วยออกไปประมาณสี่ก่อนะครับแล้วก็ มีต้นไผ่ลืมแล้งที่ปลูกไว้นานแล้วหลายปีนะครับ ก็ตัดออกไปแล้วนะครับผม ผมย้ายผมย้ายไปปลูกที่ข้างกระท่อมปุ้นได้อยู่สองก่อเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นก่อใหญ่มานะครับแล้วทีเนี้ยเราจะเอาจะเอาต่อตอนเนี้ยคือต้นไผ่เนี่ย ตัดทิ้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าต่อมันน่ะจะเอาออกยากหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูภูมิปัญญานะครับว่า วิธีการเอาออกนี่ตอนแรกผมเข้าใจว่าเพื่อนจะแซะออกทีละอ่าทีละก่อทีละต้นเนาะแต่บ่ใช่ครับเพื่อนจะขุดด้านล่างเนี่ย ให้มันเป็นโพรงนะครับ แล้วจะมีวิธีการเอาออกอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเลยนะครับผม
โคตร
นี่นะครับ
โคตร
นี่ขุดด้านล่างให้เป็นโพรงก่อนนะครับผม ตอนแรกนึกว่าเพื่อจะฟันออกทีละต้นบ่ใช่ครับ นี่สองคนที่มาทำงานโดยนี้ เก่งนะครับ
อาเตมาปีอาเตมาปีวะ นี่มาก็อยู่
โอ้อย่างพร้อมใจกันมากกันอย่างแม่กันโล่ๆอย่างไรเนี่ย โหอะไรเปียกไปไหนฮะ ฮะเปียกกันมาหรือกี้มาไหนล่ะ นี่นะครับ พุดด้านล่าง
มาละ
พุดด้านล่างให้มันเป็นโพรงนะครับ
หายแล้วแบบ หายแล้วเจ้า ถ้าแดดนัด
บริเวณนี้เป็นหลุมเสาเนาะที่เราขุดไว้เพื่อ
ลองด้านนี้ก่อน
ได้ดิเนาะ
จะทำกระท่อมนะฮะ
ให้ให้กะให้กะหาไม้เขาจำในทุกในเลย อ้าว
อันนี้นะ
ให้กะ
ดูว่าจะทำอย่างไรเอาออกครับ ใจไหมนะครับในการกระโด
เอาชุกเข้าไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มันเข้าเดี๋ยวก่อน
แม่โคคนครึ่งครึ่งเลยนี่นะ
ยังครับยังบ่เตือนะ
เรื่องง่ายๆอ่ะ
<laughs> ยังนะครับคุณผู้ชม
ได้ก่อนได้สี่ก็ได้นะน้อง
เอาไปเอามามา
ต้องขูดต้นลมให้มันเป็นพงกันเนาะ ถึงจะออกได้อ่ะ ต้องขูดเข้าไปแหมนะครับต้องอย่างปอดอ่ะ
โอเค โอเค
ใช้วิธีการงัดครับ
น้อย ไอ้ซักมันเอาทาง เอาทางแล้วเหรอ
หน่อย
เอาจักเตื้อเวลาเพิ่นเอาไว้ไว้อย่างไปเอา
อันนี้เอาฟันฟันหักเลย
เร็วเร็วพี่มาเร็วเร็ว
ฟันหักเลย
ไปใจไป
ฟันหักเลย
พอมันยาวแล้วมันนี่เอา
โอ้ยกแล้วครับยกละยกละ
เดี๋ยวกันเนอะ
ยกแล้วยกแล้ว
ผม ห้องได้ผมดีดให้ เออติดตัวพุทธ ติดตัวหนา
โอ้มันตึกเปลี่ยนแล้วน่ะ
ในถ้ากิ้งไปลงหาดจ้าไปนะมันจะขึ้นนะนะ
เลยเนี่ย
ถ้ากลัว
เลยอ่ะ เป็นเลยอ่ะว่าเอาหนอมันกิน
ฮะเออ
ไม้น้อยไปกัน
มันน้อย
ถ้าจับแท้มันเนอะ
แบกไปได้แบกไปหน้าบ้านคุณนะนอกคุณนะ ว่าไปจะมาโตกันแล้ว
น้อยเกินไม้ น่ะ ไม้การมันดอกใหญ่
เดี๋ยวเนอะ ลองฟังนี้
โอ้ยไปเดือดร้อนผมนะลายเต็มตัวนี่
อ๋อเปลี่ยนมุม
ได้อ่ะ นะ
เออมันถอยมันถอยไหมมันถอย
อ๋อมันคอนเนี่ยเที่ยวกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราโต้ บ่ฮับเนี่ย แทงสายตะคบ
ฝั่งนี้
เนี่ย
ได้เดี๋ยว
เจอต่อไม่ซักเลย
งามตาย เออฮะ
โอ้เปิดไป
ไอ้ที่เอาอะไรตอน
ตกเฮ้ย
ข้าเรา
นี้สอบแล้วเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
อ่ะ
ไปแปลยังมันรู้เรื่องละพวกนี้ได้อ่ะ
ซุกเข้าไป ไอเอาไม้นี่ซุกเข้าไปฮะ
เดี๋ยวเอาลงก่อน
เอาเอานั้น
เออ
เอาอย่างเอาอย่างห้องไว้ก่อนก่อน
เอาเอา เอาเอาเอาหัวหัวไม้อะห้องอะปะ ห้องตั้งหน้ากำอย่าให้เติบมันสุก หัวไม่สุกแต่สุกหันอยู่
เนี่ย
นี่นี่นี่
เออ
อ้าวขยับไม้
อ้าว เฮ้ยกะเฮ้ยกะเฮ้ยกะมึงพอมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกน่ะพวกน่ะพวกพวก เออ
ไป
โอ้จะมาสู้ข้ามกำอ่ะ
ไปเออเนอะเนอะนี่มันน้อยเด้อ
เอาสู้ข้ามกำอ่ะ
ได้
ลึกสองสาม
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไม่แซ่ครับแซ่บละเออ
ออกกันนะ
นี่อะไร
ก็ได้แล้วมั้งอัน
ควาละควาละ
เอา
อึบ
เอาละเอาละเอาละห้องแฮมกัมเลยก่อน
ห้องยังไปจะพุทธอ่ะ
พุทธอ่ะ
เอ้า
ไหลคอคำคำไหลมานี่คำคำ
อึบอึบ
ถ้าพุทธมาเกาะละ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น แฮมยกขึ้นแฮมยกขึ้นแตะแตะ เออเอา
นี่ใครออกอะเฮ้ย
ออกอะไร
นี่เลยเอาอึบ
แหม <laughs> เจอขนาดอ๋อปัญหากล้องที่แต่งกับไม้มากันแล้วนะ
เอาเอาเอาหมูเฮาหมูเฮาหมูเฮาเอาแต่แต่จะออกละ
เนาะไอ้เสียพอบทจะออกแล้วก็ฟังแสลงมาตั้งนี่ละ
เอาเลยขายได้ขายได้ขายได้
เดี๋ยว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 เอานี่ไอ้น้อยนี่
ขายก่อนขายก่อน
เอาเอาลงเลยเอาลงเลยนะ
เอาไม้ลงก่อน
เอาลงเลย เออนะเอาลงเลย
เออเอากะ เอาการงานของเก่านี่
ไปอยู่หน้านี่หน่อย
เออแม่นะว่ะ
เอ อน้ำใจคนไทย
เนอ
เด็กเอาผมคือด้วยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำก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 ำเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไหลคอคำคำเนาะ
ทำกำนะเว้ย
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไหลเข้าได้ไหลเข้าจมจมแล้ว
เดี๋ยวถ้าจะถ้าจะออกหมดอ่ะ ถ้าจะออกหมดอ่ะนี่มันตอกข้างนี้น้อยเดิมเลยนี่
มันกลับฮะ
เอาก่อนเออเอาให้มันต่อก่อน
เนี่ยมันติดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตึกอะไร
ติด หน่อย
เออนะไม่ต้องเอากำน้อย
นี่นะครับคุณผู้ชมอ่าตอนนี้ได้ออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คือถ้าจะเอาออกทั้งหมดเนี่ยมันออกมาได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเอาออกทีละชิ้นนะครับตัดเป็นชิ้นๆออกมาตอนนี้ออกมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็กระเดียวจะขุดลงด้านล่างนะครับขุดลงด้านล่างเรียบร้อยเนี่ย เราจะใช้ไม้สอดเหมือนวิธีเดิมนะครับผม ความจริงถ้ามันได้ห่อมได้หอยมันแล้วก็สามารถงัดออกได้เนาะ แต่นี่เหมือนว่ามันจะติดต่ออย่างมครับด้านล่าง
โอ้โห
วิธีการเอาออกนะครับเราบ่สามารถแซะออกทีละต้นละต้นได้นะครับคุณผู้ชมเพราะมันยากมากอย่างน้อยๆหนึ่งวันนี่บ่เสร็จนะครับ ชาวบ้านใช้วิธีการขุดด้านล่างครับขุดด้านล่างให้มันหากมันลอยนะครับผมแล้วก็ใช้ไม้นะครับไม้ซุงเนี่ยงัดขึ้นงัดขึ้นให้มันล้มไปอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคงจะต้องใช้รถ เอ ที วี ในการช่วยดึงตัวเองนะครับผม
คุณอ่ะ อ๋อ
เพกอ่ะอันเพกอ่ะ น้ำหมอก
ลองดูกันอีกสักตั้งครับ หลังจากที่ขุดรอบนะครับผม เนี่ยฮะก็ ก็จะขุดรอบอีนะ
แค่นี้กันแค่นี้ลึกหน่อย
เออวางวางไม้อ่ะวางไม้อาจจะสื่อได้
เออให้หากมันลอยนะครับเรียบร้อยก็ จะเอาไม้กระโดขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักรอบหนึ่ง
เออตั้งหลังเด้อ
อืม
<laughs> ใช้งอนกันรับไปอย่างนั้น
ไอ้เนี่ยลงมาไก่หน่อยนี่นะ
เออ เอาไปกินกะมันดีกินอยู่แล้วน่ะ มันใจลงแถวกะเอาไปกินให้กะ
กันน่ก็ได้มันจะได้
<laughs> หมดหัว อ่าหมดละ โอ้
โอ้ยกแล้วครับ ยกแล้วยกแล้วยกแล้วโอ้ยเก่งมากเลย
โอ้หนูหนูด้วย
ภูมิปัญญาครับผม
ฝากให้ผมหน่อย
เบบหนูด้วยเบบหนูด้วยอ่ะ
ภูมิปัญญาภูมิปัญญา
ตายแล้วผมโยกไปที่มลูกหลาน
<laughs>
เอาแล้วต่อมา
เอาแล้ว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  โอ้ เอาปวดเลยเอาแต่ลุ่มดาวโพดเลยหากมันอะ โอ้แต่หากพอหากมันหลั่นข้อควาทั้งหลุมอะ
อ้าวไปก่อนไปก่อน ไปก่อนอ่ะ เอาออกเลยฮะ ไปงานต้องพูดไหนมามากับอะไรพี่ ทำเอากับพวก
วะ
เอากับพวก
ทางมุยบ่บ้า
อันนี้อันนี้มาติดนี่
นี่ย้ายไหมอันนี้
อันนี้ไป หมอก
แข็งแรงขนาดเลย
ตอนนี้เนาะเอาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกูก่อน
แข็งแรงมากๆเลย
งัดแล้วหุยเออ
นี่ <laughs> เอาลองกันดูอีกสักตั้งครับเจอกันนั่นกัน
ทำกันเอายกขึ้นแหนมเอายกขึ้นแหนม เออเอาทำยกขึ้นแหนม
เอา
เออหมื่น
โอ้เขาเยื่อนเลยก้อย
ไม้ไม้นี่มันแบบได้อะครับ
โอ้ ไม้มันไม้มันต่ำ
ไม้มันได้อะ
เอาลองดูกันอีกสักตั้งนะครับผมคุณผู้ชม
เออ
เกือบละแหมน้อยเดียวละ นั่นติดก็ลำไยก่อน
แป๊บหน่อยอะ
ก็ลำไยกะข้างหลังมัน ถ้านี้ออกช่างอะทำงานสะดวกแหมหน่อยนะ ลองกันดูอีกสักตั้งครับ
ได้ก็ได้ขอเยอะแล้วไปหา ขอเยอะไม้เข้าไปหา ครับ ครับผมผมเยอะไม้เข้าไปนี่
เปิ้น เปิ้นบอกว่านะครับถ้าเฮาแซะออกทีละต้นละต้นเนี่ยมันจะจ้าวะบางที เป็นวันมันยังมาออกเลยวะอันนี้เปิ้นใจภูมิปัญญานะครับ นั่นก็คือ งัดนะครับ งัดขึ้น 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 ไหลไหลอันนี้ลงแหมกะ ฮะไหลไม้นี่ลงแหมมาได้เหรอ
อีกอะ
ไหลยกไม้ขวางเอา
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
เอา เอาผู้เสม
โอ้
ยกไม้ขวางเออนะขวางแตะ
เอา เอา
นั่นนะ
เอาละกับนี้ เอานะครับลองดูโอ้โดนหักล้านมาพูดอะทั้งลุ่มอะ ดู โอ้ <laughs> หักหักปูดมาแล้วครับทั้งลุ่มโอ้สุดยอดภูมิปัญญาชาวบ้านครับ มา
เดี๋ยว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 ฟังพอได้ฟังพอได้
เรียบร้อยครับ อันนี้กิ้งมาไว้ปูนกับเป็นอยู่วะละ ถ้ามันลงท่านี้นะ
เอาน้ำมา เอา ไม้ออกได้
ไปเอาผักวะเนาะยัดขึ้นมา คือมันตึกเลยเนาะตึก มันตึกเลย
อ่ามองหลงขึ้น
เออ
มองหลงขึ้นในนี้ นี่ก็ได้
เออนะเอาผักวะ
โอ้ยออกหมดแล้วนี่ลอยหมดแล้วนี่ ดู ออกหมดแล้วโอ้ปูดหมดแล้วโอ้โหพัดเลย
มาไล่ตั้งเลย
นี่มันถ้ากลัวออกแน่ครับเนี่ย
โอ้ ว่าเราหลังจอว่ามันดีนะ
<laughs>
ฮะ ฮะ เอาดูนี่ห้อง
มันเหมือนได้มาพอมันว่าไปใกล้เป้
เรียกงานถูกกำ
ว่ามันเจ็บนะออกมาอีหนู
อันนั้นไม้เหรอเสียไม่ชักอะกระถิน
เอา
นะที่ไอเสียมาครับอะ
ไม่สัก
ถึงดูน่ะถึงดูน่ะ
พวกละ
เพราะยังไม่กระถินนะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
มันมีจังหวะได้ออกตัวไงมันต้องถอยไว้แล้วก็ชากเนี่ย
ได้ถอยมาละ ถอยมาละ ทำได้กับชาติมีฮักนั่นน่ะโอ้ยไหน
ย่ำย่ำเชือกก่อนนะ
ฮะ
ย่ำเชือกก่อน
เนี่ย
อ้าวไป
เอา เอาเริ่มเริ่มสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวนี่กำอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถติดรถติดอยู่เลยรถรถติดอยู่เลยไอ้ถุงไม้ออกเลย รถตกรถตก
สองต้องสองต้อง
บริเวณนี้ที่เราเคยก่อสร้างห้องน้ำไว้นะครับ คุณผู้ชมหันก็มันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทั้งทางเดินแล้วก็ระบบไฟต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไกลๆปุ้นก็เป็นสำนักนะครับเนาะแล้วบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อันนี้คือจุดที่มันเป็นป่ากล้วยนะครับ ผมรื้อต้นกล้วยออกไปประมาณ สี่ห้า ก่อนะครับ แล้วก็ มีบริเวณนี้นะครับ ที่มันเป็นต้นไผ่หันละที่เรารื้อออกตะวานะครับ ใช้ทั้งแรงคนและรถ เอ ที วี นะครับ อันนี้คือตอไผ่นะครับผม หลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็ต้องขยับออกไปเพราะว่ามันจะเกะกะบริเวณที่เราจะสร้างกระท่อมนะครับ และจุดนี้ก็คือจุดที่เราจะสร้างกระท่อมทรงเอเฟนนะครับผม มันจะเลยสำนักมาหน่อยหนึ่งติดชายป่าเนาะ ด้านข้างจะเป็นชายป่านะครับเนี่ย นี่นะครับ ลิงจะมาบ่อยๆนะครับ หลังป่าหลังนี่นะ มันจะมี ต้นไม้ไฮหรือว่าต้นไทรนะครับ เวลาผลมันสุกหน่วยมันสุกเนี่ย ลิงก็จะมากินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงต้นป่อด้วยเนาะ บริเวณเนี่ยครับผมจะสร้างเนาะ สร้างเป็นกระท่อมนะครับ จะหลังนี้จะทำไว้นอนเองนะครับผม ไว้นอนเองก่อนแล้วก็ ถ้ามีโอกาสอยากจะสร้างที่พักไว้รับรองเวลาไผ่มาแอวอย่างนี้เนาะ ก็จะอาจจะสร้างไว้อยู่ ผมว่าอาจจะสร้างเชิงดอยนะครับ สร้างไว้เชิงดอยพุ่นตัวเนาะ บริเวณต้นกล้วยหลังๆพุ่นนะ ต้องรื้อต้นกล้วยรื้ออย่างออกนะครับผม เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับโซนนั้น แต่ว่าขออันนี้ให้มันแล้วก่อน ก็อย่างที่เห็นครับว่าการเอาต่อออกนี่ไม่ใช่ของง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าความเข้าใจของคนทั่วไปก็คือ ก็แค่แซะออกทีละต้นละต้นไปเรื่อยๆให้มันหมดนะครับ ถ้าใช้วิธีนั้นน่ะสองวันนี่ยังจะออกได้หรือเปล่ายังไม่รู้เพราะว่าหากมันลึกแล้วก็มีต่อที่อยู่ใต้ดินแหมนะครับผม แต่ถ้าใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือนี่ครับ ใช้วิธีการขุด ขุดให้มันเป็นโพรงด้านใต้เนาะ แล้วก็ใช้ไม้ซุงเนี่ยกระโดขึ้นนะครับ กระโดขึ้นงัดขึ้นเรียบร้อยพลิกมันออกมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้จะแย่อย่างไรนะครับ ต้องรอให้อ่ามันแห้งแล้วค่อยเผาเนาะ ถ้าจะย้ายไปทิ้งนี่คงจะบ่ไหวแล้วครับ คิดดูนี่ แต่ด้านบนมันก็ด้านล่างมันที่มันเป็นรากมันนี่ก็จะเป็นดินเนาะ อันนี้เราพลิกด้านล่างขึ้นมาแล้วนะครับผม เนี่ยสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเรายืนจุดบริเวณที่มันเป็นห้องน้ำนะครับผม ถ้ามองด้านนี้ไปก็จะเห็นทางเดินมาห้องน้ำแล้วก็สำนักเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์การก่อสร้างระเกะระกะไปหมดนะครับ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เราจะสร้างกระท่อมไว้นะครับผม ผมจะสร้างทรงเอเฟนนะครับ เดี๋ยวให้ดูในรูปนะครับ เนี่ยครับทรงประมาณนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ด้านหลังมันครับบรรยากาศมันตอนเช้าๆนะครับ อ่าก็จะมีป่ามีเสียงนกร้องเอ่ยมีอย่างเอ่ยแต่ว่าความจริงด้านหลังนี่มันสูงกว่านี้นะครับเนาะแต่ในกล้องเนี่ยมันเหมือนกับว่าภาพมัน drop ลงลงไปนะครับความสูงมัน drop ลงไปหน่อย มันก็เลยทำให้ดูว่าภูเขาด้านหลังเนี่ยมันต่ำนะครับผม มันเป็นอ่าเป็นเลนส์ของกล้องนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แหละก็คือว่า วันนี้เรามาเพื่อนฮ้องว่าเสนอวิธีเนาะภูมิปัญญาที่การที่เจ้าบ้านเพิ่นใช้ภูมิปัญญาในการเอาต่อไม้ไผ่ออกนะครับผม แล้วก็จุดประสงค์ของมันก็คือเขาจะสร้างกระท่อมไว้นี่แหละกระท่อมมีซะป๊ะนี่นะอันนี้อาจจะดูดีคือมันพัฒนามาจากอันเก่าที่เขาใช้ไม้ฝากไม้อย่างนะครับผมไม้ฝากและหลังคาเป็นผ้าเต็นท์เนาะทีนี้ก็พัฒนามาแหมหน่อยก็อันนี้อาจจะถาวรขึ้นแหมหน่อยแต่ก็อยู่บริเวณชายป่าใกล้ๆกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอนาคตคงจะต่อเนื่องไปอย่างใดก็ก้อยบ่ากันแหมกำนะครับ ถ้าอยากให้อัปเดตเรื่องการสร้างกระท่อมทรงเอเฟนนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับผมแล้วก็กดติดตามไว้ให้มันถึงแสนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผมถ้ามีโอกาสก็ลงไปหาลงหายในป่าเนาะแต่ช่วงนี้ยังลงไปไม่ได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมกดติดตามเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ